คันนี้อาจจะดูสูงวัยไปสักนิดนึง
รถ PPV ที่ค่อนข้างขับง่าย มันมีเท่าที่ให้ใช้ ตามสไตล์ของนิสสัน
ครับถ้าพูดถึงการมีครอบครัวครับหลายคนก็อาจจะมองรถอเนกประสงค์นั่นเองครับรถอเนกประสงค์มีหลายแบบมากครับในประเทศไทยและแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากนั่นก็คือรถแบบนี้เลยครับ PPV ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคันนี้เลยครับ
นี่ไปขึ้นรถกัน
นิสสัน เทอร่าครับเป็นรถ PPV ที่เปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วครับเดิมทีเนี่ยเปิดตัวในปี 2018 และให้หน้าตาที่ดูคล้ายกับกระบะซึ่งหลายคนบ่นว่าไม่สวยงามนะครับจนใน 2 ปีที่แล้วเขาก็เลยปรับหน้าใหม่เป็นหน้าแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ครับนั่นคือหน้าแบบเดียวกับ Pathfinder นั่นเองครับเอกลักษณ์ของ Nissan Terra ต้องบอกเลยว่าหลายคนนั้นอาจจะมองข้ามเนื่องจากว่ารถคันนี้อาจจะดูสูงวัยไปสักนิดนึงแต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้มีดีครับ อย่างที่ผมบอกครับรถคันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากครับอย่างแรกที่เราเห็นเลยนะนั่นก็คือกระจังหน้าโครเมียมแบบใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะของ V-Motion นะครับซึ่งถูกออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นมีความโดดเด่นมากขึ้นและมีความหรูหรามากขึ้นนั่นเองครับแต่ความหรูหรานั้นมันมาพร้อมกับ นี่แหละครับโครเมียมนะครับซึ่งหลายคนอาจจะชอบบางคนชอบบางคนไม่ชอบก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะมองว่ามันก็สวยดีนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าหน้าตาเขาจะคล้ายๆกับรถรุ่นอื่นของนิสสันใช่ครับคุณคิดถูกนั่นก็คือ Nissan Pathfinder นั่นเองครับซึ่งทางนิสสันยอมรับกับเราว่าตอนที่เขาออกแบบนั้น ห้องที่ใช้ออกแบบของทีมออกแบบระหว่าง Nissan Terra และ Nissan Pathfinder นั้นอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับดังนั้น DNA ของ Nissan Pathfinder ก็ถูกถ่ายทอดมาสู่รถคันนี้นั่นเองนะครับ จากกระจังหน้านะครับคุณจะเห็นได้ว่าไฟหน้าก็ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับดูเป็นแหลมๆนิดนึงนะครับแล้วก็ยังคง Quad Eye นะครับคือตาสีตานะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของนิสสันมีทั้งใน Nissan Terra นะครับแล้วก็ Nissan Navara นั่นเองนะครับในส่วนของกันชนหน้าก็ปรับปรุงใหม่นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับซึ่งก็ถูกวางไว้ในตำแหน่งที่ต่ำสุดนะครับเพื่อใช้ในการฉายเวลาทัศนวิสัยไม่ดีนั่นเองนะครับ แต่ Nissan Terra ก็มีข้อหนึ่งที่ถ้าพูดถึงแล้วทุกคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมถึงไม่ยอมปรับปรุงสักทีนั่นก็คือล้อแม็กนะครับ แม้แต่ตัวท็อปนะครับคันนี้ซึ่งเป็น รุ่น VL 4x4 นั้นก็ให้ล้อขอบ 18 นิ้วมานะครับซึ่งรถ PPV รุ่นอื่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มให้ล้อขอบ 20 นะครับแต่ว่าการให้ล้อขอบ 18 เนี่ยสำหรับผมนะซึ่งเป็นคนที่ชอบขับรถแล้วก็ชอบใช้รถที่เต็มประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง PPV เราพูดถึงแล้วเนี่ยมันสามารถนำไปสมบุกสมบันได้เนี่ยล้อ 18 ก็ต้องบอกเลยว่าดีกว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับรวมถึงในเรื่องของความไร้กังวลเวลาคุณต้องไปลุยนะครับถ้าล้อ 20 เนี่ย ต่อให้เป็นรุ่นขับ4ล้อ 20 เวลาคุณลุยคุณก็จะต้องมีความตะขิดตะขวงใจว่า แก้มยางมันจะรอดหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับในการปรับปรุงอีกอย่างนั่นก็คือท้ายรถนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าท้ายรถของ Nissan Terra นั้นถูกปรับให้ดูมีความหรูหรามากขึ้นนั่นเองนะครับเริ่มจากการให้โครเมียมนะครับที่เชื่อมระหว่างไฟท้ายซ้ายกับขวานะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์นะครับคำว่า Terra ถูกปรับมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอักษรแบบสมัยใหม่นิยมก็คือ วางตัวอักษรให้ห่างแล้วมันก็อ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและที่เพิ่มเติมมาในรุ่นนี้นะครับอีกอย่างก็คือประตูท้ายไฟฟ้านั่นเองครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารครับต้องบอกเลยว่า Nissan Terra นั้นมีห้องโดยสาร 2 สีนะครับอย่างสีแรกก็คือสีเบจแบบนี้นะครับที่คุณจะได้เห็นในคันสีแดงคันนี้นะครับอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีดำสลับกับสีแดงเบอร์กันดี้นะครับซึ่งเป็นสีที่ผมบอกเลยว่าเคยเห็นแล้วบอกว่าสวยมากนะครับ ผมขอเริ่มจากภายในห้องโดยสารทางด้านหลังก่อนละกันนะครับด้วยความเป็นรถ PPV เนาะดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคุณพับแถว 3 ลงไปนะครับสิ่งที่คุณจะพบก็คือพื้นที่ในการเก็บของเยอะมากนะครับอย่างตอนนี้นะครับเรามีกระเป๋ากล้องเนาะแล้วก็มีรถเข็นเด็ก ในส่วนของห้องโดยสารนะครับเรามาเริ่มกันที่พื้นที่โดยสารตอนหลังนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารถ PPV ทุกรุ่นเนาะพื้นที่โดยสารตอนหลังเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเบาะแถว2เนี่ยเป็นพื้นที่สวรรค์นะครับนี่คือพื้นที่การโดยสารของ Nissan Terra ครับเมื่อคุณเลื่อนเบาะจนสุดนะครับคือ ไม่มีผู้โดยสารตอนหลังในแถวที่3นะครับซึ่งเบาะแถวที่3เนี่ยนะครับที่เราพับไว้เนี่ยมันเป็นการพับแบบ 50-50 เบาะตรงนี้นะครับสามารถแยกเลื่อนได้นะครับระหว่างซ้ายกับขวาอย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ เราเลื่อนเพิ่มขึ้นเนี่ยได้นะครับ แบบนี้ นะครับซึ่งเมื่อเลื่อนสุดปุ๊บ นะครับก็จะอยู่ในท่าประมาณนี้นะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่า หลังเราเอนใช่ไหมเราก็สามารถปรับให้หลังมันขึ้นมาได้นะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าปรับสุดก็จะอยู่ท่านี้ เอาสบายผมแนะนำให้เป็นท่านี้ครับ นี่เห็นไหมคือมันเป็นผ้าที่ค่อนข้างสบายมากพอสมควรเลยนะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันของตัวพื้นที่การโดยสารตอนหลังเนี่ยนะครับมันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับอย่างแรกที่คุณเห็นเลยก็คือ เบาะนะครับสำหรับเด็กนะครับ ISOFIX มีช่องติดตั้งมาให้นะครับเป็นมาตรฐานของรถ PPV ทุกๆรุ่นเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ในส่วนของแอร์นะครับก็ยังเป็น แอร์ที่สามารถแยกปรับพัดลมแอร์ได้นะครับแยกจากตอนหน้าไปเลยนะครับแล้วก็ช่องแอร์ทั้งหมดเนี่ย จะอยู่บนหลังคานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเท่านี้ไม่พอนะถ้าคุณกลัวว่าผู้โดยสารตอน2จะร้อนนะครับก็ยังมีช่องแอร์ท้ายคอนโซลนะครับแบบนิสสันนาวาร่ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็เหนือไปกว่านั้นสำหรับใครที่เป็นสายอุปกรณ์แล้วชอบลืมชาร์จนะครับก็จะมี ช่องชาร์จนะครับทั้ง USB-A และ USB-C มาให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ครบครันนะครับแต่จริงๆอ่ะส่วนหนึ่งเลยนะที่ผมชอบนะผมอยากจะบอกนั่นก็คืออันนี้เลยครับ คือถ้าคุณมาดูเบาะนั่งของเจ้า Nissan Terra จริงๆเนี่ยนะครับจะพบว่าเทียบกับ PPV รุ่นอื่นเนี่ยเขาจะมีการเล่น texture บางอย่างนะครับ อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนั่นก็คือเรื่องของการตัดเย็บเบาะนะครับ การตัดเย็บเบาะของ Nissan Terra เนี่ยค่อนข้างจะ เน้นรายละเอียดอยู่พอตัวนะครับ ปุ่มพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเปรียบเหมือนตัวนวดนะครับ คือเวลาคุณนั่งนานๆจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเมื่อยนะครับเพราะว่าในขณะที่รถมันกระเทือนเนี่ยพวกนี้มันก็แบบทำให้เราเสียดสีไปด้วยทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยยังเป็นหนังเจาะรูด้วยนะครับ ซึ่ง สีนี้นะครับที่ผมบอกเป็นสีเบจเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างจะดูแลรักษาลำบาก ถ้าใครชอบที่เป็นสีแบบดูแลง่ายๆ ผมว่าดำกับเบอร์กันดี้ก็ โอเคนะครับ และที่สำคัญคือหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวอย่างนี้มันแปรเปลี่ยนตามสีรถหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ คือคุณสามารถเลือกซื้อได้เลยว่า คุณอยากได้รถสีนี้ภายในสีนี้นะครับ ซึ่งเป็นเทอร่ารุ่นเดียวเลยนะที่จะทำแบบนี้ได้นะครับเอาละครับมาดูห้องโดยสารตอนหน้านะครับ ห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ยก็เรียกว่าจะคล้ายๆกับเจ้านิสสันนาวาร่าหลาย ๆ จุดนะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ ทำให้มันน่าใช้มากขึ้นนะครับ จุดขายหลักของรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ชุดนี้เลยชุดคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งมันถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่น ระบบขับ4ล็อกเต็ด ลงทางลาดชันเบรกมือไฟฟ้านะครับ ส่วน 2 ปุ่มนี้เนี่ยนะครับมันคือปุ่ม One Touch Tumble นะครับ ก็คือ กดพลักเดียวปุ๊บเบาะนั่งแถว 2 ก็จะม้วนลงมานะครับ คือดีมากสำหรับแบบบางทีเราเป็นผู้ปกครองอ่ะที่แบบต้องรับเด็กๆ แล้วเอาคนเข้าแถว 3 บ่อยๆ อะไรเงี้ยครับ ก็คือกดปุ๊บเบาะม้วนนะครับ ไม่ต้องลงไปปุ๊บโอ๊ยไปม้วนนู่นนั่นนี่ อันนี้สบายมากนะครับ ในส่วนของคอนโซลอย่างที่บอกไปว่ามันจะคล้ายๆกับนิสสันนาวาร่านั่นก็คืออย่างเช่นเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าชุดเดียวกันฟังก์ชันผมเล่นก็เหมือนกันเลยครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะ มีเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของแผนที่นำทางมาให้ในตัวนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆนะครับ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบกับ Google Map แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ละเอียดเท่านะ อันนี้พูดเลยนะครับ คือใครใช้ Google Map จนชิน แล้วมาใช้ในเทอร่าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า มันน่าจะละเอียดกว่านี้ก็แล้วแต่คนชอบละกันนะครับ ชุดกล้องนะครับมีมาให้นะครับ เป็นกล้อง 360 องศาพร้อมระบบ Moving Object Detection นะครับมีมาให้แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ ฟังก์ชันนะครับที่ใช้งานก็อย่างเช่น รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ความสบายหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ยังมีอย่างเช่นนี่เลยนะครับแอร์แยกปรับอิสระซ้ายขวาและที่สำคัญนะอยากจะให้ดู นี่เลย เราจะดูครับ รถคันนี้มีฮีเตอร์นะบอกเลยนะครับ ซึ่งก็ จะทำงานโดยการเอา Coolant นะมาแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ อย่างเช่นคุณไปทางเหนือหนาวๆเนี่ยรถคันนี้นะให้ความอบอุ่นกับคุณได้สบายมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องชาร์จนะครับ ซึ่งจะมี ใช้สายชาร์จได้แบบ USB A นะครับแล้วก็ USB C นะครับก็สำหรับใครที่เป็นสาย iPhone ก็ อาจจะปลื้มนิดนึงเพราะว่า USB C เนี่ยรถ PPV ส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยให้กันมานะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อยังเป็นแบบหมุนนะครับแล้วก็ ถ้าถามผมเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จไร้สายนะครับมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะครับเพราะว่ามันมีแผ่นกันลื่นนะจริงๆแล้วในส่วนของเบาะเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะอ่ะลองดู ผมตัวใหญ่นะไซส์หมีเลยนะครับพอนั่งปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยเบาะค่อนข้างใหญ่อยู่พอตัวนะครับแล้วก็ มีฟังก์ชันที่ถ้าพูดถึงแล้วก็ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะเป็นอะไร เป็นปรับมือใช่ไหมนี่ผมว่าอันเนี้ยนิสสันควรจะเติมเบาะไฟฟ้ามาให้ผู้โดยสารนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถ PPV เนาะ คนที่นั่งเบาะหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสี่ภรรยาแหละนะครับด้านนี้มีเบาะไฟฟ้าแล้วด้านนี้ล่ะคือผบ.ไม่จำเป็นผมว่าไม่ใช่นะถ้าพูดถึงแล้วเทียบกับ อย่างเจ้าใหม่อย่าง Ford Everest เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวานะครับเทียบกับ ในตระกูลอื่นๆที่เป็น PPV ในคลาสและรุ่นใกล้ๆกันเนี่ยผมบอกเลยว่า ฟังก์ชันของ Terra เนี่ยค่อนข้างจะดูธรรมดาธรรมดานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะเหนือกว่าคนอื่นก็คือเรื่องของการตกแต่งนะครับไม่ว่าจะสีเบจนะครับหรือสีดำเบอร์กันดี้นะครับโดยเฉพาะสีดำเบอร์กันดี้เนี่ยผมบอกเลยว่า สวยงามน่าใช้มากครับ เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับบอลก็มาเดินทางนะเส้นทางเรียบง่ายก็คือกรุงเทพหัวหินนั่นเองครับเชื่อว่าหลายคนคงเคยมาแหละนะแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าเวลาคุณพูดถึงรถครอบครัวนะสำหรับคนไทยเนี่ยรถ PPV เนี่ยมาอันดับหนึ่งใช่ไหมเจ้าทิศ
ครับผม
ทำไมคนไทยถึงชอบรถ PPV วะ จอ
คือรถ PPV อะครับมันคือปกติแล้วอะรถความเป็นรถครอบครัวเนาะมันอย่างน้อยมันก็ต้องนั่งได้อย่างน้อยสี่
อ่า อ่า
ห้าหรือเจ็ดที่นั่ง
อ่า
ซึ่งในไทยเนี่ยรถที่นิยมส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นรถเจ็ดที่นั่งแล้วรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยถ้าคุณไม่ไปลองแบบพวกรถ
อ๋อ
MPV คุณก็ต้องลองรถ
อ่า
PPV เพราะว่ารถ
อ่า
PPV เนี่ยมันเป็นรถในพวกของที่แบบทำมาจากพื้นฐานกระบะทนใช้งานง่าย
อืม อืม
อะไรพวกนี้รถ PPV ก็เลยมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่
นะครับซึ่งสำหรับ Nissan Terra นะที่เราเอามาในทริปนี้นะครับก็เป็นรุ่น VL 4x4 นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้ว Nissan Terra เนี่ยเขามีข้อดีหลายๆข้อนะขอเริ่มจากข้อแรกก็คือด้วยความที่เขาเป็นพื้นฐานจาก Nissan Navara มันเลยทำให้รถคันนี้ได้เครื่องยนต์เทอร์โบคู่190 ม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรแล้วก็เกียร์ 7 สปีดนะครับซึ่งก็จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แรงที่สุดเนาะเพราะว่ามันก็จะมีแบรนด์อื่นอย่างเช่น Ford หรืออย่างเช่น Toyota ที่เครื่องยนต์รุ่นใหญ่เขาแรงกว่านี้ แต่ 190 ม้ากับแรงบิดเท่านี้ คิดว่าไง เพิ่งขับนาวาร่ามานี่เราอะ
ใช่จริงๆผมเพิ่งขับนาวาร่ามาคือส่วนตัวผมอ่ะผมเป็นคนที่มองว่ารถกระบะหรือพวกรถ PPV อะไรพวกเนี้ยจริงๆอ่ะตั้งแต่180แรงม้าขึ้นไปอ่ะมันเหลือเฟือแล้วแรงบิดสักประมาณ400นิวตันเมตรจริงๆผมก็เหลือเฟือแล้ว
อืม อืม อืมอืม
อย่างตัวเนี้ยโอเคอาจจะไม่ได้มีแรงม้า200ตัว
อืมอืม
แรงบิดไม่ได้เป็น500นิวตันเมตรแต่มันก็
อืม
diff ลงมาแค่นิดเดียวอ่ะ
อ่าใช่
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเคนะตอนที่ใช้นาวาร่าแล้วตอนเนี้ยล่า
สำหรับพี่เหรอพี่รู้สึกว่ามันเป็นรถ PPV ที่ค่อนข้างขับง่าย
ฮะ
จริงๆแล้วถ้าเทียบกับในตระกูล PPV ด้วยกันเนี่ยคันนี้เป็นรุ่นที่2นะที่ใช้เทอร์โบคู่ พอรุ่นแรกก็คือ Ford Everest
อ่ะ
เครื่อง 2,000 เทอร์โบคู่นะเนี่ยเป็นเครื่อง 2.3 เทอร์โบคู่แรงม้าอาจจะน้อยกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าถามเรื่องการตอบสนองอะเวลาเหยียบไปอะรู้สึกว่าเราไม่ต้องเหยียบเยอะอะจอนเราเหมือนแบบเราค่อยๆลินไปเวลาออกตัวเนี่ยเราค่อยๆลินรถมันก็วิ่งได้เร็วอยู่นะไม่ต้องแบบคือ PPV บางรุ่นนะครับ คืออาจจะต้องเหยียบเยอะเหยียบลงไปเยอะคราวนี้มันก็เริ่มจะมีการเขาเรียกว่าอัตราประหยัดน้ำมันก็เริ่มจะไม่ค่อยดีละนะมันก็จะเป็นเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้หลายคนเนี่ยพยายามที่จะมองหา เครื่องยนต์แรงๆในรถ PPV เพราะตัวมันก็หนักเนาะตัวมัน2ตันกว่าเลยนะครับ
ครับ
ใช่ในส่วนของการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่น่าเสียดายคือมันไม่มี paddle shift เนาะซึ่งใน PPV เนี่ย paddle shift จะมีอยู่รุ่นเดียวก็คือ Pajero Sport นะแล้วก็อาจจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเจ้า Fortuner GR นะครับที่ให้มาแต่นอกนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันก็คือเป็น select mode ที่คันเกียร์นะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่า สิ่งที่ขาดหายไปสำหรับผมเลยเนี่ยในการขับขี่เท่าที่เห็นเลยนะตอนนี้ก็คือโหมดการขับขี่นะครับคือโหมดการขับขี่คันนี้จะไม่ได้มีเลยก็คือขึ้นมาคุณอยากขับช้าขับเร็วเนี่ยอยู่ที่คุณเลยนะครับการตอบสนองของคันเร่งขาคันเร่งค่อนข้างไวแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยนะครับก็จะมีระยะนิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับน้ำหนักพวงมาลัยก็ถ้าความเร็วต่ำก็ตามสไตล์เลยก็คือจะมีน้ำหนักประมาณนึงพอเราขับเดินทางเงี้ยก็ จะเบาๆหน่อยนะครับแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วจุดขายของ คันนี้เนี่ย มันมีอย่างหนึ่งนะจอนคือช่วงล่าง เป็นไงนั่งมาสักพักใหญ่แล้ว
ครับ ส่วนตัวผมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ผมพูดในฐานะของคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์นั่งรถ PPV ที่เป็นแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ผมได้นั่งรถ
อ่า
PPV จริงจังอ่ะ
อ่า
คือ Everest ตัว 2.2
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าให้เทียบกันผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยก็ อาจจะมีความรู้สึกที่ว่ามันตึงตังขึ้นมา
อื
มากกว่า
ม
นิดหน่อย
อือฮึ
นิดหน่อยแต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ารำคาญนะคือ
อืม
โอเคแหละรถ PPV เวลาคุณนั่งอะคุณจะรู้สึกว่ามันจะมีช่วงล่างที่ใกล้เคียงกับพวกรถกระบะ แต่เนี้ยมันนุ่มกว่า
อ่า อ่า
อันนี้ผมพูดในฐานะที่ว่าผมนั่งอยู่ฝั่งคน โดยสารแล้วฝั่งคนขับล่ะ
อ่า ฝั่งคนขับก็จริงๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราด้วยความเป็นคนขับงานเราก็เลยจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันน่ารำคาญเท่าไหร่กับช่วงล่างแบบนี้คือมันก็เป็นช่วงล่างที่นั่งสบายนะครับเพราะว่าเราจริงๆวันนี้เราเดินทางมาเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้ว
ฮะ
ก็ยังไม่มีเรื่องของความเมื่อยล้าหรือความรู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากแต่จริงๆอ่ะเราพีวีมันต้องถามคนนั่งหลังใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ เธอเป็นไงนั่งหลังกับลูก
อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกๆเหมือนกันนะคะ ที่มีโอกาสมาทดสอบรถเราได้นั่งเบาะแถว2สักทีนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็น่าจะได้นั่งเบาะแถว2ไปอีกยาวๆนะคะ
อะไรวะ
คือจริงๆเนี่ย PPV เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่เป็นรถ full size อยู่แล้วแหละ เดือนว่าจุดที่สบายที่สุดของ PPV เนี่ยก็คือเบาะที่นั่งแถว2เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าของ Nissan Terra เนี่ยเท่าที่เดือนนั่งเนี่ยเราเดือนรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเป็น Theater Seat นะคะ ก็คือแถว2เนี่ยมันจะค่อนข้างสูงขึ้นมาตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆเหมือนกันนะเราต้องมานั่งสูงๆแต่พอแบบต้องเดินทางไกลอ่ะเฮ้ยมันโอเคนะกับการนั่ง Theater Seat เพราะว่าเราอ่ะจะช่วยเราจะเห็นข้างหน้าคือมันไม่น่าเบื่อปกติเนี่ยนั่งแถว2เราก็ดูแค่กระจกข้างไงแต่อันเนี้ยพอเป็น Theater Seat เนี่ยเราก็ได้ดูกระจกข้างหน้าด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยพอมานั่งแถว2เนี่ย คือเดือนว่าเดือนกล้าพูดได้เต็มปากนะตอนนี้นะว่า นิสสัน เทอร่าเนี่ยเป็นรถ PPV ที่สบายมากที่สุดเท่าที่เดือนเคยนั่งมานะคะถ้าเป็น PPV ค่ายอื่นที่เดือนเคยนั่งเนี่ยเดือนรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างตึงตังกว่านี้แต่ของเทอร่าเนี่ยมันจะ feel คล้ายๆรถอเนกประสงค์อ่ะ ขอยกตัวอย่างหน่อยแล้วกันเนาะก็คือเดือนรู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับSubaru Forester นะคะแต่คันนี้จะแข็งกว่านิดนึงนะคะคือ เลยว่าปัจจัยที่ทำให้มันสบายกว่า PPV รุ่นอื่นด้วยเนี่ยน่าจะเป็นด้วยล้อเขาด้วยใช่ไหมบอลเพราะว่าเหมือนคันนี้จะให้ล้อไม่ใช่ล้อ20อะล้อ18ใช่ไหม
อืม ใช่
พอล้อ18ปุ๊บในเรื่องการซับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้นุ่มนวลกว่าพวกล้อขนาด20นิ้วนะคะแล้วก็ความสะดวกสบายของเบาะแถว2อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เดินชอบเนี่ยก็คือในส่วนของแอร์เนี่ยเราก็จะสามารถปรับได้เลยจากข้างบนเพดานตรงนี้นะคะคือคนข้างหน้าเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาก็เปิดของเขาไปส่วนเราแถว2เนี่ยเราก็ปรับของเราตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยเป็น PPV รุ่นเดียวไหมบอลที่มีจอกลางมาให้
ก็ต้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็นรุ่นเดียวนะเท่าที่จำได้เหมือนกันนะครับ
ไหม เพราะแล้วก็จอตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีไอ้กล่อง
อ่า
Mi Stick อะค่ะที่เป็น Mi Box เนี่ยเราสามารถเชื่อมได้แล้วก็ดู Netflix ดูอะไรได้เลยนะอันนี้คือคุณไม่ต้องติดเพิ่มอ่ะเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พอนั่งแถว2ปุ๊บอะด้วยความที่มัน feel คล้ายๆรถอเนกประสงค์เนาะแล้ววันนี้เราก็พกลูกมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวทำไมเธอใช้คำว่าพก
พกลูก พกลูก
<laughs> พกลูก
พกทำไมเขาใช้คำว่าพก
วันนี้เราก็หิ้วลูกเขามาด้วยหิ้วลูกตัวเล็กมาด้วยนะคะน้องเพิ่งอายุ2เดือนนะคะตอนแรกก็กังวลมากว่าแบบเอารถ PPV มาเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งมันจะอะไรอย่างเงี้ยน้องจะไม่สบายตัวหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่นั่งกับเขาตอนนี้คือหลับสบายตลอดเส้นทางนะคะก็ถือว่ารถคันนี้ถ้าเป็นเบาะแถว2นะถือว่าสอบผ่านเลยในเรื่องของการโดยสารค่ะ
ประเด็นหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้มาว่าอัตราประหยัดกับอัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง
อัตราประหยัดอัตราเร่งก็น่าสนใจเพราะรถหนัก2ตันแรงบิดแรงม้าก็ไม่ได้เยอะกว่าชาวบ้าน
อืม
เป็นไง
อ่ะเอาอัตราเร่งก่อนอ่ะคิดว่ากี่วิ
11ไหม
เฮ้ยไม่ถึง <laughs> มันไม่ใช่200ม้านะเว้ย
เอาเหรอ
แล้วคันนี้นะครับก็เราเคยทดสอบกันมาแล้วนะรอบหนึ่งนะครับอัตราเร่งคันนี้นะครับ0ถึง100อยู่ในอัตราเร่งอยู่ที่ 13.1 วินาที
แล้วปกติคู่แข่งเขาได้เท่าไหร่
ก็
โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยอย่าง200ม้าเนี่ยมันก็จะต้องได้อยู่ประมาณ12วิ
อ่า
ก็เรียกว่าช้ากว่าวิหนึ่ง แต่วิหนึ่งเนี่ยจริงๆวิหนึ่งก็คือเหมือนแทบจะว่าถ้าแบบเหมือน ห่อตามกันก็คือแบบก็ตามตูดได้อะ
ADAS มีไหม
ADAS เหรอคือจริงๆต้องบอกว่า มันมีเท่าที่ให้ใช้ ตามสไตล์ของนิสสัน <laughs>
อันนี้เรียกว่าพูดอ้อมๆเอาแบบตรงๆสิ
ตรงๆก็คือไม่มีแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะอ่ะอย่างเช่นนะครับระบบที่ให้มานะก็คือเตือนมุมอับสายตาอันนี้คือได้ใช้นะแต่ว่าเตือนมุมอับสายตาของเจ้าเทอร่าเนี่ยก็จะอยู่ที่กระจกนะครับก็จะเห็นได้อยู่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้มุมอับสายตาแบบนี้บางทีมันขีดมันเล็กนะแต่ว่ามันก็จะอยู่ในสายตาของเรานะครับอีกอันนึงที่มีมาให้นะครับก็คือเตือน
อ่ะ
และป้องกันการชนทางด้านหน้า นะครับก็จะเตือนเป็นเสียงเตือนอย่างเดียวนะแต่ว่าไอ้หน้าที่เบรกอะคือเรานะครับแต่ว่าในความเร็วต่ำเนี่ย เขาบอกว่ามีการเบรกนะแต่ว่าก็ยังไม่เคยลองนะครับอันนี้บอกก่อนนะครับ อีกอันนึงนะครับที่มีมาให้ กล้อง360องศาพร้อมระบบ moving object detection นะครับอันนี้ก็คืออะไรรู้ป่ะจอนคือปกติกล้อง360องศาเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมว่ามันมีกล้อง360องศามองมุมนั้นมุมนี้มุมนู้นแต่บางทีอะ หมาวิ่งตัดผ่านข้างหลังหรืออย่างเช่นแบบใครที่มีลูกเล็กเงี้ยอาจจะกังวลนะแบบลูกอาจจะบางทีแบบเผลอวิ่งตามมาอยู่ท้ายรถเงี้ยที่เป็นข่าวกันเยอะๆที่แบบถอยรถชนลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ เนี่ยคือตัวเนี้ยมันช่วยได้คือมันจะเห็นเลยนะว่า มีเตือนเลยนะว่านี่นะมีคนอยู่ข้างหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ที่เตือนทั้ง แล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์นะที่เตือนทั้งเวลาเราถอยนะครับเป็นระยะทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังนะอันนี้มีมาให้นะครับก็เรียกว่ามีเท่านี้เลยเท่าที่ผมเล่นนะครับ ก็ ราวๆนี้นะครับดังนั้น
ก็คือมีเท่าที่จำเป็น
ใช่มีเท่าที่จำเป็นไม่เยอะเกินไปแล้วก็สังเกตว่ามันจะเป็นระบบที่เน้นเตือน
อ่ะ
ไม่ได้เน้นช่วยบางทีเท่านี้พี่พอใจแล้วนะเพราะว่า คือบางทีช่วยเยอะไป มันมาขัดกันการตัดสินใจของเราอะอย่างเช่นพี่เคยเป็นอย่างเช่นแบบ เวลาเราจะสมมติเราขับเร็วๆเนาะแล้วเราลืมปิด lane keeping เงี้ยปรากฏว่า เราลืมเปิดไฟเลี้ยวแล้วออกนอกเลนอ่ะมันหักกลับมาเลยนะปึ๊บอย่างเงี้ยแบบซึ่งแบบพี่แบบ ทำไมกูจะออกไง
คือต้องบอกอย่างเงี้ยครับว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วคุณเลี้ยวทำไมคุณไม่เปิดไฟเลี้ยว
อืม
ก็เข้าใจนะว่ามันคือหลักความปลอดภัยแต่บางทีถนนมันโล่งไง
อืม อืม
แล้วแบบคือเราก็จะเลี้ยวเลยอ่ะนึกออกไหมมันไม่ต้องบอกใครก็ได้ว่าตอนนี้มีว่าเราจะเลี้ยว
ใช่
แต่พอมันมีอีระบบเนี้ยดึงพวงมาลัยกลับขึ้นมามันทำให้แบบมันเสียจังหวะไอเสียจังหวะไม่เท่าไหร่บางคนเหวอ
ใช่ถูก
แบบจะไปปุ๊บเหวอดึงกลับเงี้ยผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายคน
เออ
ผมลองไปนั่งกับรถเพื่อนผู้หญิงมาละแล้วพอเขามี
เออ เออ
ADAS อ่ะพอมันดึงกลับปุ๊บเขาแบบกรี๊ด
เออ
แบบ
จริงเหรอกรี๊ดเลยเหรอ
ใช่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดม
เหรอี อ๋อ
คือต้องบอกว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ส่วนตัวผมก็ใช่แหละถ้าเป็นผมนะผมขอแค่มีระบบเตือนก็พอต่อให้มีระบบหักเลี้ยวผมก็ปิด
อ่า อืม เหมือนกัน ได้รถอะไรมา ADAS สุดยอดเทพ ADAS ให้ไหนก็ปิดหมด
ใช่ใช่ใช่ แต่มานู้น สรุปว่าเราเติมไปเท่าไหร่ครับ
13.9 ลิตรครับโดยประมาณนะ
เราวิ่งไปเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เราวิ่งมา 214.1 นะครับเดี๋ยวลองหารดู ปึ๊บปึ๊บนะครับ 214.1 หาร 13.9 เท่ากับ เฮ้ยมันเยอะกว่าบนหน้าปัดนะ
อุ้ยประหยัด
อ่ะเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีว่ามันประหยัดจริงไหม
หาร13.9ถูกแล้ว15.4ค่ะเฮ้ย
อ่า
แล้ววันนี้มากันประมาณ4คนถูกไหมถ้ารวมสัมภาระน้ำหนักอะไรเนี่ยประมาณ4คนกว่าๆด้วยซ้ำประหยัดอยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ เฮ้ยแต่จริงๆเราต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ได้วิ่งเร็ว นะครับก็เลยไม่มีโอกาสที่ใช้ความเร็วแบบ เวอร์วังมาก อ้าวคาดเข็มขัดสี่ทิศ เออคาดใช่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยนะครับในภาพรวมก็ประหยัดนะ แต่ว่า ถ้าถามว่า ประหยัดแบบในความเร็วจริงๆอ่ะซึ่งคุณต้องใช้ความเร็วกันสัก100 ถึง 120เนี่ยเดี๋ยวเรากลับมารายงานกันอีกทีหนึ่งดีกว่าครับ
ครับ
บทสรุปของ Nissan Terra ครับจริงๆผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะมีส่วนที่ดีมากๆนั่นก็คือเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ครับความประหยัดที่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่เรียกว่าให้มาอย่างจัดเต็มนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลายคนอาจจะมองข้าม Terra ไปมันมีอยู่หลายๆประการนะครับอย่างหนึ่งที่ผมพูดและสอบถามจากหลายคนมานั่นก็คือเรื่องของการออกแบบคือมันเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างจะดูเป็นผู้ใหญ่นะครับอาจจะ niche กับหลายกลุ่มที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันดูเป็นผู้ใหญ่ไปนะครับมันดูแบบ ไม่ค่อยสปอร์ตอีกเรื่องหนึ่งก็คือฟังก์ชันต่างๆที่อาจจะรู้สึกว่ายังขาดบางอย่างนะครับเช่นอย่างที่ผมบอกไปครับเบาะนั่งปรับไฟฟ้าฝั่งคนนั่งเนี่ยอาจจะจำเป็นนะครับระบบ ADAS ที่ก็อาจจะถึงเวลาที่ควรจะต้องให้มาแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันอะไรเงี้ยเราอาจจะยังไม่สู้คนอื่นนะครับซึ่งบางทีเราทำราคามากขึ้นฟังก์ชันมากขึ้นคนอาจจะสนใจมากขึ้นนะครับและสุดท้ายผมบอกเลยว่าส่วนที่ดีของที่สุดของ Terra นั่นก็คือเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเองก็ดี นะครับนี่คือหนึ่งในรถ PPV ที่มีราคาไม่ได้แพงและออปชั่นก็ครบครันไม่ต่างจากเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับงวดหน้าเรามาพบกันใหม่ครับ